สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวจะพา ไปทำความรู้จักกับ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ย มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ขี่เจ้าทัวริงคันนี้ ก็ยังขี่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จัก นะครับ เป็นตระกูลของ Kawasaki นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อ่า นี่ไงครับ ตัวนี้คือ Kawasaki Vulcan นะครับ หนึ่งพันหกร้อย cc อ่า ประวัติรถคันนี้เนี่ย นะครับ ปี ปีศูนย์หก นะครับ ปีศูนย์หก นะครับ เดิมจะไม่มีกระเป๋าใบที่สาม อ่า ผมไปใส่กระเป๋าใบที่สามมานะครับ ผมไปเปลี่ยน เปลี่ยนท่อมานะครับ ท่อนี้ผมเปลี่ยนสองลูกแล้วนะครับ ซื้อท่อ อ่า แวน ของฮาร์เลย์มาใส่นะครับ ที่เขาใส่ฮาร์เลย์กัน อ่า มันไม่ตอบโจทย์ในลักษณะของเสียงก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน มาสั่งเป็นท่อตี ทำไส้ แล้วก็ต้องการเสียงแบบไหนก็ระบุให้กับร้านนะครับ อ่า ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ยผมทำ ทำตัวนี้เลย นะครับ หน้ากากนะครับ สั่งหน้ากากมานะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวในขณะที่ขับรถไปกับกลุ่มเวลาระยะทางไกลๆนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในเรื่องปะทะของลม การปะทะของลม เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นชิวนะครับ แต่เนื่องด้วยอายุการใช้งานของรถเนี่ย นะครับ ชิวตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เสื่อม เสื่อมสภาพแล้ว ก็เลยหาร้านขัด ทำความสะอาดยัง ยัง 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 ยังไม่สามารถหาร้านได้นะครับ ก็เลย ก็เลยสั่งเป็นชิวหน้าของทัวริง นะครับ ชิวหน้าของฮาร์เลย์นะครับ เป็นของรถคิงมาใส่นะครับ ก็เลย แปลงมาใส่กับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ใส่กันได้โดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรมากนะครับ ครับ ไม่ต้องแปลงอะไรมาก แล้วก็ ใส่ตาคู่ก็คือสปอตไลท์ตาคู่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน แอล อี ดี แอล อี ดี ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ไฟ ไฟหน้า นี่โลโก้นะครับ ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับ ฝากกลุ่มไว้ด้วย ผมฝากกลุ่มไว้ด้วยก็คือกลุ่ม ปลายกระบี่ นะครับ ปลายกระบี่ไรเดอร์นะครับ ปลายกระบี่ไรเดอร์ มีเรื่องของเสียงไซเรนอยู่นะครับ อ่ะ โดยรวมแล้วลักษณะโดยรวมก็ จะอยู่ในลักษณะของ ค่อนข้างที่จะคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ผมได้มาเนี่ย ผมได้มา ในลักษณะของรถที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เอามาดูเรื่องปัญหา ปัญหาที่เจอรถคันนี้ก็คือ นะครับ ในเรื่องของหม้อน้ำความร้อน ได้ครั้งแรกเลยนะครับ ผมไปแก้ปัญหาเรื่องหม้อน้ำเนี่ย นะครับ สองครั้งแล้ว ปัญหาในเรื่องของหม้อน้ำผมไปแก้สองครั้งแล้ว นะครับ ครั้งแรกเนี่ยไม่จบ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เป็นหม้อน้ำเดิม นะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ย ไปอีกหนึ่งรอบ แต่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนในเรื่องของ ของวาล์ว เปลี่ยนในเรื่องของ อ่ายาง ยางที่ ท่อน้ำเดินนะครับ แต่ต้องสั่ง eBay สั่ง eBay เข้ามาก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับ เร็วที่สุดก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ได้เปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนสายท่อน้ำใช้ของแท้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าไม่สามารถหาสีดำได้ นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสี สีน้ำเงิน เห็นไหมครับ อ่า เป็นสีน้ำเงินนะครับ ในชุดหนึ่งก็ไม่มี มีอยู่ประมาณ มีอยู่ประมาณสี่เส้นนะครับ ผมเปลี่ยนไปสามเส้นนะครับ ท่อล่างท่อบนแล้วก็ท่อเล็กที่เป็นน้ำเดินอีกหนึ่งเส้น มาเป็นชุด แล้วอีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนคลัตช์ เดิมทีได้มาเนี่ยรถบิดไม่ขึ้น เหมือนกับว่าคลัตช์ไม่จับนะครับ ก็เลยสั่ง eBay เหมือนกัน ประมาณเดือนครึ่งเหมือนกันนะครับ เดือนครึ่งเหมือนกัน แล้วก็ได้ของมาแล้วก็เปลี่ยนเลย ก็จากนั้นก็หาย ก่อนหน้านี้เนี่ย คลัตช์หมดเนี่ย คลัตช์มันไม่จับเนี่ย ความรู้สึกว่าบิดยังไงก็ได้แค่ อ่า ได้แค่ บิดยังไงก็ได้แค่ ความรู้สึกว่า ได้แค่แปดสิบ นะครับ ได้แค่แปดสิบ แล้วก็จะอื้ออยู่อย่างนั้นตลอด ก็เลยเปลี่ยน ตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็ตอนนี้ก็วิ่ง วิ่งกับ วิ่งกับชุดพี่ๆที่ขี่ Harley Touring เนี่ย ไปด้วยกันสบายๆเลยครับ นะครับ อ่า ที่เปลี่ยนอยู่ก็คือในเรื่องของท่อน้ำนะครับ เรื่องเรื่องของคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ แค่นี้เองนะครับ นี่คือรีวิวโดยรวม ผมไม่อยากทำคลิปให้มันยาวนะครับ เดี๋ยวเผื่อ พี่ๆนะครับ เบื่อนะครับ ยังไงขอฝาก ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ นะครับ กับ Jaiyen Channel นะครับ ฝากคุณพี่ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศในเรื่องของการขี่รถบวกธรรมชาติรอบๆนะครับ วันนี้จะเข้าเมืองกระบี่นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากช่อง Jaiyen Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>